အိၣ်မူဆၢပၢ สวัสดีค่ะ တနံၤညါဟဲလီၤတဟါညါနီၤ ဟဲလီၤကွဲက့ၤ မုၢ်နီၤဖိဂၤလၢမဲၢ်လးနီၤနီၤ စလဲၤကွၢ်တၢ် တဂၤလၢတၢ်မိၢ်လဲၤဟးစလဲၤန့ၣ်နီၤ ကထဲနၤတၢ်ဂီၤနီၤ รีสอร์ทလၢမဲၢ်လးနီၤနီၤ လီၤစ့နီၤ အပၢ်ယံၣ် အိၣ်မူဆၢပၢ สวัสดีค่ะ တနံၤညါဟဲလီၤတဟါညါနီၤ ဟဲလီၤကွဲက့ၤ မုၢ်နီၤဖိဂၤလၢမဲၢ်လးနီၤနီၤ စလဲၤကွၢ်တၢ် တဂၤလၢတၢ်မိၢ်လဲၤဟးစလဲၤန့ၣ်နီၤ ကထဲနၤတၢ်ဂီၤနီၤ รีสอร์ทလၢမဲၢ်လးနီၤနီၤ လီၤစ့နီၤ အပၢ်ယံၣ် ไป มีหมาด้วยนะคะทุกคน นี่เวลา ဟဲလီၤကွဲလီၤ ဟဲလီၤကွဲ ဟဲလီၤကွဲစ့နီၤ စမ့ၢ်စမ့ၢ်ဟဲန့ၣ် ယဟဲလီၤတၢ်တကျါအံၤလီၤနီၤ ကလၢန့ၣ်လၢန့ၣ်အိၣ်ခဲလံနီၤ แต่ว่า ယဟဲလီၤတၢ်တၢ်အံၤလီၤ นี่อุปกรณ์ของเรา นี่เสื้อผ้าของเราค่ะทุกคน เอาลงไปยี่ ลงได้ไหมลูก ลงไปได้ไหม ลงได้ไหม อ่ะ ลงไปก่อนเลย ค่อยๆ นะ เออ ลงไปเลยค่ะ ช้าๆ ช้าๆ ลูก ไปเลย อ่ะ เร็วหน่อย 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 เคลียร์ชิเกะ เร็วๆ สวยไหมทุกคน สวยมาก วันนี้ก็จะพายุกยิก ยุกยิกเนาะ พาลูกสาว พาลูกสาวไปชมบรรยากาศค่ะ ไปสิลูก เดินไป
นี่เหรอแม่
เออ ใช่ เข้าไป
มันนั่งไม่ได้เลย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เข้าไปลูก นี่มัน တဂၤလဲၣ် စဟဲမံဟဲဂဲၤဖဲစ့နီၤ အီၣ်ဆၣ်အိၣ်က့နီၤ ဘၣ်ဆၣ်အိၣ်က့ တဖျၢၣ်ဖိတဖျၢၣ်ဖိတစၢ်နီၤ อ่ะ แบบนี้นะคะทุกคน
นี่เหรอแม่
ใช่ค่ะลูก
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ชอบนะ
ใช่ นี่ปกติก็เวลามาทีก็จะเข้ามาตรงนี้นะคะ แถวนี้แหละทุกคน ที่จริงตรงนู้นก็มีนะทุกคน แต่ไม่เคยไปอ่ะ ไปก็ไปแต่ตรงนี้ค่ะทุกคน มีสระว่ายน้ำด้วยนะ เดินเดินดีๆ ลูก นี่ เข้าไปเลยค่ะ แค่นอน เทศกาลนอน เทศกาลนอน ว้าว ข้าวสวยแล้วทุกคนดู วันนั้นยังไม่ขนาดนี้เลย ตอนนี้เขียวมาก สวยมาก ลาตี้ล่ะ โอ้ย เทศกาลทุกคน เดี๋ยวจะไปเทศกาลด้วย มีคนเทศกาลนะ โอ้ย พี่โจได้ยังนี่ เทศกาลนี่ มา มานี่ มานี่ ยี่ โอเค
ไอ้ยายวะ
ทำอะไรคะพี่ ให้ช่วยไหม ให้ช่วยไหมอะ <laughs> ก็ แค่นี้ก่อนทุกคน ไม่ใช่ มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ยี่เข้าไปตรงนู้นได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ยี่เข้าไปตรงนู้นได้ไหม
ได้สิ
ได้เหรอ ได้นะ ได้นะ
นี่ไม่ได้
ตัวนี้เหรอ
อันนี้ไปไม่ได้
ไปได้ไหมอ่ะ
ไปไม่ได้พี่
หืม
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้อะ ถ้าโอ้ยอะไร
กินอะไรคะ ลงไปสิ ลงไป ลงไป ดูหนูยุยิกลงไปก่อน ว้าว เข้าไปลูกเข้าไป ทำไมหนูใส่เสื้อแบบนี้อ่ะ ไม่สวย
ให้หนูดึงได้ไหม
เข้าไปนั่งตรงนี้แหละลูก แต่ว่า หนูจะนั่งตรงนู้นไม่ได้นะ โอเคไหม
แล้ว แม่หนูได้อันนี้ได้ไหม
ได้
ได้เลยนะ
ทำไมหนูไม่นั่งตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้ ให้หนูนั่นเป็นผู้หญิงนะ
ไม่นั่ง อ๋อ หนูเป็นผู้หญิง หนูเป็นผู้หญิงแล้วหนูนั่งตรงนู้นไม่ได้เหรอ หนูต้องไปนั่งตรงนั้นเหรอ ดูบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนตอนนี้
เนี่ยครับ มันมีปลาด้วย
กี่โมงแล้วเนี่ย
แม่ครับ
ครับผม
แม่มันปีนอยู่ท้าย
โอเคทุกคน ตอนนี้ ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนชุด จะแปลชม
อันนี้มาละ
<laughs> แล้วนะคะทุกคนนะ
น้ำมาละตอน
นี่อุปกรณ์ของเรานะทุกคน
นี่ไงแม่
ระวังนะระวังนะ
นี่ไงครับแม่
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
แม่หนูซ่อนแบบไหม
โอเคช่วยดอกไม้ นี่นะคะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน
บ้าบ้า
แม่ครับ เป็นมือออก
นี่โคสุทอรี่
โอ้ย
แม่ผมยาวแล้วนะทุกคน ขอแต่งตัวแป๊บนึงนะคะทุกคน วิลลี่เนาะทุกคน แต่งตัววิลลี่เนาะ ฮะ ไป
น้ำท่วม
อะไรเหรอ
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ใช่ หมามาดักมันไป
เดินขึ้นไปลูก
ถ้าหนูมีทางแล้ว หนูมีทางนะ